แต่ผมจะบอกข้อจำกัดของระบบนี้เราเราเรียกกันว่าการ cross แต่ว่ามัน cross ไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์คือเสียงแทนที่จะชัดแบบชัดระดับ คิว เค ห้า เลยเนี่ยมันอาจจะมีแบบอย่างผมคุยกับ ดี โอ ดี ดี โอ ดี อาจจะจำเสียงผมไม่ได้นึกออกใช่ไหมถ้าเกิดเป็นการ cross กันแต่ว่าเราก็ยังฟังออกว่าเป็นภาษาไทย แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครสำเนียงนะครับก็จะไม่เหมือนกับคุยตรงดิจิตอลกับดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นข้อดีแล้วก็ทุกอย่างผมบอกนะครับต่อไปนี้บนโลกใบนี้ไม่มีไม่มีคำว่า ความเป็นส่วนตัว ไม่มีคำว่าความลับนะครับแม้กระทั่ง เอฟ เอ็ม ที่เพื่อนๆกำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ตัว digital mode เนี่ย ผมเคยเข้าไปห้องที่กสทช.ที่เขาเอาไว้ตรวจจับนะ ที่เป็นจอใหญ่ๆนะมีใครเคยเข้าไปไหม สมมุติว่าใครคิดว่ากดคีย์แล้วไม่รู้ว่าเป็นเสียงว่ามาจากเครื่องเราเองใครยังคิดแบบนั้นอยู่ไหม ยังมีคนคิดแบบนั้นอยู่ไหมต่อให้เอา สองจี มีใครใช้สองมีรู้จัก สองจี ใช่ไหมครับไอคอม สองจี มีใครไม่รู้จักไหม เดี๋ยวผมจะบอกให้ สมมุติว่าเราคิดว่า เครื่องเราเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่มีทางที่จะบอกเอกลักษณ์บุคคลได้ จริงครับมันบอกเอกลักษณ์บุคคลไม่ได้แต่มันจะบอกได้ว่าคนคนนี้กดคีย์ครั้งที่สองหรือเปล่า เขาวัดจากการเปอร์เซ็นต์การ mod ทำหลายอย่างครับเขา เปอร์เซ็นต์การ modulation ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากดคีย์เนี่ยเขาจะรู้สัญญาณหนึ่งสัญญาณมาจากตรงไหนทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับเวลารถตรวจจับออกจับอ่ะสองคือเขาจะรู้ว่าเครื่องตัวนั้นน่ะเป็นเครื่องเดิมหรือเปล่าเขาไม่สนใจด้วยคุณจะกดดิจิตอลหรือคุณจะกดอนาล็อกเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าต่อไปนี้มันไม่มีไม่มีคำว่าส่วนตัวมันไม่มีคำว่าเราด่าใครก็ได้อีกแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้จะให้ทุกคนกลัวนะผมจะให้ทุกคน transform มันออกมาเป็นดิจิตอลนะครับคือเราอยู่ในยุคการเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าดิจิตอลจริงๆอ่ะมันใกล้ตัวเรามากเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่สมาคมเห็นความสำคัญนะเพราะว่าผมส่งเรื่องมาทาง เอฟ คิว คิว นะ เอฟ คิว เดินเรื่องให้แป๊บเดียวนะครับคือเลขนี้จะขอไม่ได้เลยนะครับถ้า ทางสมาคมไม่ say yes นะแต่ผมต้องไปขอก่อนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครจะใช้เลขเลขนี้หรือเปล่า จะเห็นว่าเลขมันจำง่ายใช่ไหมห้าสองศูนย์สองห้าผมให้เหตุผลว่าผมขอเลขนี้เพราะว่ามันเป็นปราจีนบุรี ของเราอ่ะสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมนะครับผมก็เลยไปขอนะครับก็ขอบคุณทางสมาคมแรดด้วยนะครับ แล้วก็ทางสมาคมของเราด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้สมาคมไปแรดก็ไม่ไม่ไม่ออกรับรองให้นะครับแรดก็ต้องไปยื่นเรื่องกับ Band Master อีกทีนึงนะครับก็คือคนที่ดูแลระบบ ดี เอ็ม อาร์ ของโลกนี้เพราะฉะนั้นปราจีนเราเป็นหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในสี่ห้าจังหวัดเท่านั้นนะครับของประเทศไทยนะ อาจจะไม่เชื่อกันใช่ไหมแต่มันเป็นเรื่องจริงแล้วครับว่าเราเป็นเราเป็นจังหวัดที่น้อยมากที่ วิกิพีเดียได้ลงบันทึกให้เรานะครับเป็นจังหวัดที่มี talk group เป็นของตัวเองแต่ว่ายังไม่มีใครค่อยได้ใช้ <laughs> นะครับอยากจะชวนนะครับถ้าถ้าคิดว่าจะเข้าสู่ระบบดิจิตอลผม
จำไว้ก่อน
ผมแนะนำตัวนี้แต่ไม่ได้ว่ามาขายนะ แต่ผมแนะนำถ้าเป็น ดี เอ็ม อาร์ นะครับ เป็นตัวนี้ ถ้าเป็น D-Star นะครับ อยู่ที่อยู่ที่จริตแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหน ถ้าเป็น D-Star ก็ต้องเป็น ICOM นะครับ ICOM ตอนนี้ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็จะมีตัว ไอ จี ห้าสิบเอ็ด กับ เก้าพันเจ็ดร้อย ตัวเครื่อง Base Station นะครับ ก็ลองลองดูส่วนส่วนปัญหาของสมาคมเรื่องเรื่อง manage ระบบศูนย์ควบคุมข่าย อันนี้แค่ฝากเอาไว้นะ จริง ๆ เดี๋ยวนี้มันมีรีโมท จะมีหลายจังหวัดที่ใช้การรีโมทเข้าไป คือกิจกรรมคือการที่ทำให้คนใกล้ชิดสมาคมได้เนี่ยบางทีการจัดกิจกรรมที่เป็นประจำอะครับ มันทำให้คนใกล้ชิดได้นะครับ แล้วมันก็แน่นอนครับมันรวมความสามัคคีได้แน่นอน แต่ว่าที่ผมกำลังจะบอกคือว่าบางทีมันติดข้อจำกัดเนื่องเนื่องด้วยบุคลากรเราไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่าไอ้ระบบดิจิตอลเนี่ยแหละมันจะช่วยได้ สมมุติว่าวันนี้พี่ วาย เอ็กซ์ เอ ว่างขอทำหน้าที่เป็น X Control หนึ่งวัน เครื่องจะไปตั้งที่ไหนก็ได้ เราไม่สนใจ ขอให้มีสายอากาศก็คือที่ทำการสมาคมอะครับ สมมุติว่าอย่างพี่ แซด ยู ซี วันนี้ว่างจะนั่งที่เครื่องก็ได้ แต่ถ้าวันไหนพี่ แซด ยู ซี บอกเฮ้ยวันนี้ไม่อยู่นะ วันนี้ประชุมกสทช แต่ไม่มีเพื่อนในพื้นที่ว่างเลยไม่เป็นไร ผมอยู่ที่อื่นเดี๋ยวผมรีโมทเข้ามาที่บ้านผมเองนะครับ ใครทำก็ได้อยู่ที่ว่าสิทธิ์เราจะให้ใครนะครับ นี่คือการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิตอลนะครับ อันนี้แต่ว่ามันก็ต้องมีฮาร์ดแวร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ผมเชื่อว่ามันคือตอนนี้มันไม่ได้ลงทุนเยอะอย่างสมัยก่อนเครื่องตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตอนนี้มีใครรู้บ้างครับว่าเหลือเท่าไหร่ละ
สอง
<laughs> ไม่เท่าไหร่แล้ว
พันห้า
ตอนนี้เหลือตอนนี้ราคาถูกมากนะครับ เครื่องพวกนี้เนี่ย เพราะนั้นถามว่าถ้าจะซื้อเครื่องสักเครื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเครื่องใหม่ผมแนะนำเป็นเครื่องสองย่านเอ่อสองระบบนะครับ อยู่ที่ว่าจะเป็นระบบไหนแค่นั้นเอง จะเป็น D-Star ก็ได้ หรือจะเป็น ดี เอ็ม อาร์ ก็ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าสมาคมคิดว่า คือผมยังไม่ได้คุยกับสมาคมนะ แต่ถ้าสมาคมคิดว่าอาจจะอยากจะรวมคนที่ที่อาจจะจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้ครับ ก็ลองดูระบบที่เป็นระบบเดียวกัน เพราะว่าเวลาคุยมันจะคุยกันได้ชัดกว่า แล้วก็รู้เรื่องกว่า ระบบอะไรก็ได้ครับ จะเป็น D-Star หรือจะเป็น ดี เอ็ม อาร์ ก็ได้ แล้วก็ D-Star D-Star ไม่ใช่ดาวเทียม เราอาจจะเข้าใจคำว่า Star คือดวงดาวใช่ไหมครับ D-Star ไม่ใช่ดาวเทียม D-Star คือใช่ เป็นโปรโตคอลตัวหนึ่งนะครับ ที่ ดี โอ ดี พูดก็คือว่ามันเหมือนกับ ดี โอ ดี พูดกับผมภาษาอังกฤษ ก็คือโปรโตคอลที่เป็นภาษาอังกฤษ ผมพูดภาษาอังกฤษได้ก็คุยกับ ดี โอ ดี รู้เรื่อง แต่ว่าอย่างพี่ วาย เอ็กซ์ เอ อาจจะอาจจะเป็นเยอรมันสมมุตินะครับ กลายเป็นว่าผมก็พูดอังกฤษกับพี่ วาย เอ็กซ์ เอ ไม่ได้ ถูกไหมครับ ก็ต้องเพื่อนที่คุยภาษาเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือสองระบบ จริงๆระบบมันมีมากกว่านี้ มันมี ซี โฟร์ เอฟ เอ็ม ของของยายสุนะครับ มันมีอีกหลายระบบ แต่ว่าที่ผู้นำเข้าที่เขาคิดว่าเอาเข้ามาจำหน่ายแฮมไทยแล้วมันคุ้มอ่ะนะครับ มันก็คือแค่สองระบบเท่านั้น เนื่องด้วยสาเหตุก็เพราะว่า ข้อจำกัดของกสทชนะครับ เรื่องข้อกำหนดทางคุณสมบัติทางวิชาการของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขายังค่อนข้างจะ strict แต่ก็ผ่อนคลายมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะได้ใช้ย่าน ยู เอช เอฟ แล้วนะ น่าจะเป็นหลังจากปีใหม่ น่าจะนะครับ ใช้คำว่าน่าจะนะ ตอนนี้เรารับฟังได้อย่างเดียวนะ
จ่ายค่าที่เยอะก่อน
ครับ ต่อไปก็จะได้ใช้นะครับ โอเค มี มีใครจะถามเกี่ยวกับดิจิตอลไหมครับ ใช่ ย่าน ยู เอช เอฟ นะครับ ลอง ลองรอข่าวจากทาง จากทางกสทชนะครับ รอประกาศจากทางกสทชก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงผมฝาก พี่ แซด ที ซี นะครับ กรรมการชุดใหม่นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็คือสนับสนุนดิจิตอลนะครับ แต่ว่าอาจจะติดข้อจำกัดเรื่องที่ว่าทำอะไรได้ไม่มาก อันนั้นเราก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็โอเค เห็นว่าวันนี้พี่ ให้ความสำคัญกับระบบใหม่พวกนี้ก็ รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นแค่คนเดียวที่ที่ทำผลักดันเรื่องนี้ของของเรา ผมอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนสมาคมนะ แต่ว่าผมเป็นสมาชิกสมาคม ผมเป็นคนปราจีนบุรีนะ รหัสใบบัตรประชาชนผมเป็นคนที่นี่นะนะครับ ผมก็เลยอยากที่จะมาทำอะไร แต่ตัวผมไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ผมวางโครงการไว้เดี๋ยวผมจะมาอยู่ที่นี่นะครับ แต่อาจจะสักปีหรือสองปีนี้นะครับ ตอนนี้ผมทำที่เอาไว้ที่ดงหัวโขด ใครอยู่ใกล้ๆผมนะครับ เดี๋ยวไวๆนี้อาจจะได้ไปเจอกันบ่อยๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะตอบแทนอะไรในพื้นที่ได้บ้าง คือผมผมไม่ปิดบังนะผมทุกคนรู้ใช่ไหมผมทำธุรกิจด้านนี้อยู่นะครับ แต่ผมจะแบ่งแยกกันออกนะ ก็คือระหว่างธุรกิจกับไอ้ตัวที่ทำเพื่อสาธารณะครับ ถ้าอย่างส่วนนี้มีใครสงสัยตรงไหนนะครับ หรือถ้าทางปราจีนน่ะอยากที่จะได้อะไร support ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ นะครับ ตรงนี้ผมก็ขอแลดแลดทำให้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ก็คือทำให้ฟรีๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คิดว่าเราทำได้นะครับ อย่างที่พี่แซดซีบอกว่ายุคนี้ก็ขอให้เป็นว่าใครคิดว่าทำอะไรได้นะครับ ก็ขอให้มาบอกกัน ใครมีอะไรดีๆก็ให้มาเสนอกันนะครับ พี่เขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ผมผมก็ชอบบรรยากาศนี้นะครับ คือปราจีนมีคนเก่งเยอะนะ รู้ใช่ไหมครับ แต่แปลกใจอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องที่ว่าทำไมคนเก่งงานมันไม่ออกไปเลยเห็นไหมครับ มายุคนี้ผมฝากนะครับ ก็คือว่า ถ้าวิสัยทัศน์ของนายกท่านใหม่เป็นแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าอะไรๆมันก็จะดีขึ้นนะครับ ปราจีนเราคนที่มีศักยภาพเรื่องสายอากาศมีสัญญาณสัญญาณมีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ศักยภาพธรรมดานะ ผมบอกก่อนเลยนะ ขณะที่แรดยอมรับนะครับ นะครับ มีศักยภาพหลายเรื่อง ก็ก็อยากให้อย่าง ดี แอล ดี อย่างเงี้ย ประสานงาน เป็นที่เลื่องชื่อนะครับ นะครับ ก็ก็ฝากไว้ เรามาช่วยๆกันดีกว่าเนาะยุคนี้เนาะนะครับ มีอะไรดีๆแล้วก็มาเสนอกันนะครับ ส่วนผมก็ใครอยากจะได้อะไรนะครับ ที่ผม support ได้สนับสนุนได้ก็ยินดีเรียนเชิญนะครับ ก็ฝากฝากจริงๆก็อยู่ในทีมเดียวกันนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ มีมีคำถามอีกไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนั่น
ถามนิดนึง
ความเป็นไปได้ไหมฮะที่เราจะตั้งสถานี repeater ดิจิตอล
พี่หนุ่มอ่าสวัสดีครับ
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้แต่ยัง
อาจจะเป็นสถานีที่สิบเอ็ดของประเทศไทยใช่ไหมตอนตอนนี้มีสิบใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าอาจจะเป็นสถาสถานี
มีมีอยู่สองมีอยู่สองอย่างมีอยู่สองอย่างที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้หนึ่งสมาชิกในพื้นที่กับสองนายก
ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน ผมไม่มีปัญหา
มีอยู่สองเรื่อง
สมาชิกมันจะอาจจะมีคอร์สส่วนตัวก็
มีอยู่สองเรื่องแต่ว่าที่เขากสชเอาเอาเราไม่มีอะไรปิดบังนะเราคุยกันตรงๆนะกสชเขาดูนะครับไม่ใช่ไม่ดูนะว่าในพื้นที่อ่ะเป็นยังไงนะครับเขาจะไม่รู้หรอว่าปราจีนมีปัญหาเอาเอาตรงๆเอาตรงๆคุย
ต้องมาเตรียมตัว
อาจจะ
ตรงๆ
เหตุผลว่า
คุยตรงๆเขารู้อยู่แล้วเขา
ยังไงเดี๋ยว
พื้นที่ภัย
รู้อยู่แล้ว
ประชุมน้องยังไงเข้ามาช่วยได้
พิบัติใกล้เคียงภัยพิบัติ
เขารู้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาขอว่าให้นักวิทยุอ่ะ หนึ่งก็คือใช้สองคือใช้แล้วมันไม่เกิดปัญหาไม่ใช่พอถึงเวลาไปนั่งบี้คีย์ดิจิตอลบี้คีย์ได้ไหม
ผมไปรับภรรยาก่อนอ่าได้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  ครับ
ได้ แต่เวลาคุณบี้ไปอ่ะเป็นสัญญาเรียกขานคุณนะ แล้วมันจะถูก record นะครับมันจะมีระบบที่เก็บเอาไว้ว่าใครเป็นคนกดคีย์ในครั้งนั้น นะครับเก็บเพราะตอนนี้เป็นกฎหมายแล้ว มันต้องเก็บว่าเป็นใครถูกไหมครับ
มันจะหายไหมหรือว่าจะอยู่อย่างนั้นทั้งปี
อยู่ตลอด บอกได้เลยว่าการกดคีย์ครั้งนี้กี่วินาที
อ่า
นะครับถ้าเป็น ดี เอ็ม อาร์ บันทึกเสียง
แล้วจะอยู่จนกว่าฮาร์ดดิสก์จะเต็ม
มันไม่มีเต็มหรอก <laughs> เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไอ้พวก storage มัน มัน backup แทบจะ ไม่นานมันก็ backup เก็บให้เลยครับก็คือส่วนนี้ สมัยคือผมเรียนคอมพิวเตอร์ network นะ มันบอกไม่ได้ด้วยว่าถ้าระเบิดที่ลงที่สหรัฐทั้งหมดแล้วมันจะหายไปอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์
เพราะเขาก็ไม่บอกเราว่าเขา backup ไปที่ไหนบ้างครับมันไม่ได้มีอยู่แค่หนึ่งเดียวนะเพราะนั้นก็ต้องระวังนะครับต่อไปนี้ใครกดคีย์ แล้วอย่าลืมนะครับตอนนี้กสทชอยู่ในพื้นที่แล้วนะ เราไม่รู้ว่าหน่วยที่เขาเรียกว่าหน่วยอะไรนะตรวจสอบใช่ไหม
ออนไลน์
อ่าว่า
มันมีอยู่กบิน
อ่ะ
แต่เราก็ต้องระวัง
นะครับต้องระวังให้ดีนะอย่าคิดว่ากดคีย์บี้ใครเนี่ยเขาไม่รู้นะต่อให้เป็นเครื่องเก่าแต่เขารู้ว่ามันมาจากเครื่องอยู่ตรงไหนกดคีย์ครั้งคนนี้กดคีย์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่เขาจะขึ้นแล้วนะครับ
เราเขาอยู่ใกล้ๆเราเราต้องนั่นแต่เราก็ต้องระวัง
จริงๆมันมีมานานตั้งแต่ในในในซอยสายลมเลยนะที่ผมเคยไปดูนี่ก็หลายปีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับตอนนี้มันสู่ยุคที่ระบุตัวตนกันได้หมดแล้วใครคิดว่าเอาเป็นอนาล็อกเดิมนี่หมดสิทธิ์นะครับทุกอย่าง ถ้าไม่ชัวร์อย่าไปกดเลยครับ ถ้าไม่คิดว่าไม่ชอบโทรไปด่ากันยังดีกว่า ไม่ชอบพี่ซะทีซีบอกให้พี่ผมไม่ชอบพี่ก็จบแล้วถูกไหมครับ ยังดีกว่าไปนั่งบี้คีย์เพราะว่ามัน ถามว่าจริงๆคนในพื้นที่ไม่รู้หรอกว่าไอ้คีย์เนี่ยมันเป็นคีย์ของใครกดมาจริงๆเขารู้แต่เขาไม่อยากจะพูดกันนะครับ มันอยู่ที่ว่า ผมอยากจะบอกว่ามันอยู่ที่จริงๆยุคนี้ ผมว่าสามัคคีอ่ะมันจะทำให้เราไปไวมากกว่ามากกว่ามากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจของกรรมการนะผมว่าก็น่าจะอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะครับ ก็ยังไงผมก็จริงๆผมจะมีเพื่อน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 อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นของปาจีนนี่แหละ ก็อยากจะผลักดันให้มันเกิดเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าดีใจที่มีเพื่อนคิดทำ Cub Station นะครับกับ ดี แอล ดี นะ แต่ผมบอกก่อนว่าผมเป็นบวกกับ ดี แอล ดี นะนะครับ เพราะว่า ดี แอล ดี เขาเขามีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมผมก็มีอะไรใหม่ๆนี่แหละ แต่ว่าอาจจะบางบางคนอาจจะจริตจะต่างกันมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็เดี๋ยวเรามาถามกันหลังจากนี้ ส่วนใครมีเครื่องนะมากดได้เลยนะ ใครมีเครื่องอยากรู้ว่าตรงไม่ตรงมากดได้เลยนะครับ มากดได้เลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วัดกำลังส่งได้วัดความไวภาครับได้วัดอะไรได้หมดนะครับ โอเคนะครับอ่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ